เพื่อนๆได้ใช้แล้วบลูได้ใช้แล้วดอกไม้ยาย พอดีเพื่อนทักแชทมาบอกเขาเปิดร้าน เอ่อ ร้านอะไรนะ ชาไข่มุกวันนี้ เออเขาชวนไปเปิดร้าน ก็เลยเดี๋ยวจะไปตัด <laughs> เขาเพิ่งทักมาตอนเช้านี่เอง เดี๋ยวยายจะไปตัดดอกไม้หน่อยนึงเออได้ใช้แล้ว ยายว่าจะเอาไว้ใช้มะรืนนี้นะเนี่ย มันเป็นดอกไม้มงคล กลาติโยน ดอกไม้มงคลนะเนี่ยเออสำหรับเปิดร้านสำหรับ งานตรงงานแต่งอะไรใช้ได้ เดี๋ยวยายเขาตัดก่อน เอาไม่เยอะหรอกเนาะ มันยังไม่บานเอาไว้ เพราะว่าเอาไว้มะรืนนี้ด้วย มะรืนนี้ก็คงบานอีกละมั้งนี่ หวังว่ามะรืนนี้บานต่ออีกนะ บานเร็วๆนะลูก แม่ต้องใช้ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ อุ้ยดูดิ ถ้าซื้อเขานะ สามร้อยไม่อยู่ สามร้อยบาทนะ ดอกไม้ ดอกไม้นี่ ดอกไม้แบบแสดงความยินดีหรือว่าอะไรเนี่ย ชื่อเขา สวยไหมเออ ไป พี่หมื่นรอแล้ว <laughs> พี่หมื่นรอแล้วสวยนะ ยามเร่งรีบ เดี๋ยวอีกสองวันยายก็ต้องการอีก บอกแล้วว่าในเดือนนี้เพื่อนยายสามคน สามคน วันเกิดสามคน แต่เขายังไม่ได้จัดเลี้ยงนะ เออ เออ อันนี้ อันนี้แบบว่าไม่แบบ เขา เขา เขามาบอกแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมล่วงหน้าเลยนะ เออ ยายก็เลยรีบๆไปตัดนะ ไป นี่อยากจะถ่ายให้ดูที่งานอีกเด้อ ไปเพื่อนๆรีบไป <laughs> เอานุ่นลืมดอกไม้อยู่นุ่น อยากได้หลายๆมุม <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ ปิด ปิด ไหนล่ะ เอา โอ้เชิญโอ้เห็นไหม นี่เพื่อนๆวันนี้ยังดีอยู่อ่ะ อ่าอยู่ที่สูงสุด ยี่สิบหก องศา ตอนนี้ ยี่สิบสอง องศานะ สูงสุด ยี่สิบหก วันนี้ พรุ่งนี้ สามสิบสอง องศาเพื่อนๆ มะรืนนี้ สามสิบ อากาศอะไรก็ไม่รู้ เมื่อวันก่อน สิบแปด สิบเก้า เมื่อวาน ยี่สิบ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบหก เมื่อวานนะ โอ้ อากาศเนาะ ในตัวนี่แหละที่ยายเคยไปนั่นแหละ ในที่ยายไปซื้อของนั่นแหละ ที่เขาเปิดร้านชาไข่มุกเนาะ แล้วยายไปแป๊บนึงก็กลับแล้ว โอ้ ท้องฟ้าสวยมากเลย โอ้ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายที่เดิมๆ แต่เห็นท้องฟ้าสวย ช่วงนี้ก็พวกนาข้าวเขาก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ตอนตอนนี้เขาจะเกี่ยวถั่วลันเตาแถวบ้านยายนะ แถวแถวอื่นเขาเกี่ยวข้าวเอ่อข้าวอะไรนะ ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตเขาเกี่ยว แล้วต่อมาก็จะเป็นข้าวสาลี แต่แถวบ้านยายตอนนี้จะเกี่ยวไอ้นั่น เกี่ยวเอ่อถั่วลันเตา ถั่วลันเตาเสร็จแล้วก็จะเป็นคาโลน่า คาโลน่าเสร็จแล้วก็จะเป็นข้าวสาลี ข้าวสาลีต่อไปก็จะเป็น เอ่อ อะไรล่ะ ไทยๆก็เป็นข้าวโพด มันฝรั่ง เอ่อ หัวน้ำตาล แถวบ้านยายไม่ค่อยได้ปลูกหรอกไอ้นั่นแครอทอะไรเงี้ย มันเป็นมันอยู่ที่สถานที่อยู่ที่ดินด้วยเนาะ ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ Wahnsinn, schöner Himmel, schöne Wolke heute
Mhm.
in mein Kamera, ne? Ich weiß nicht, draußen wie schön, aber Wahnsinn. มันยายถ่ายแต่ท้องฟ้าถนนจะถ่ายทำไมล่ะ <laughs> สวยนะ โอ้สวย สวยจริงๆ ตรงนี้ข้าวโพดนะคะ ซ้ายขวาข้าวโพด นะคะ มาถึงแล้ว นี่ ที่ยายเดินมาวันนั้นแหละ ไป อืม สวัสดีค่ะ โอ้ย สวยจังเลย สวัสดีก็สวย คนก็สวย ชุดก็สวย
ถ้าเอามุกอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้
ค่อยว่ากัน
อืมเอายายตาใครทำกับข้าวให้ล่ะ
ตาทำเองหมด
อะไรจะขยัน นี่ อันนี้อะไรล่ะวุ้นเหรอ
ทำเองหมดทุกอย่างพี่ทำพอได้กินได้
อะไรวะ เพิ่งจะมาเอง
ขนมทำไม่ทันด้วยซ้
เพิ่งจะมาเองอะไรจะขยันปานนั้น อะไรจะเก่งปานนั้น นี่นะคะ
ำหนูชงแดงโซดาเลย
ยังจะกินแล้วยังจะใส่กระถุงถุงสูงใส่กระเป๋าไปอีกนะ
ค่ะ
สองสาวนั่นน่ะกระเป๋าอ้วน
ห่อไอตัวทอดอะไรเต็ม
เออเอาใส่กระเป๋าไปอีกแล้วยังจะห่ออีก แล้วยังจะมาเอาไอ้นี่อีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยของหวานเนี่ยเนี่ยแต่อุ้ยคนแบบนี้
ตอนแรกได้แต่ชงไงแล้วหนูก็เลยบอกว่าเอาพี่พี่
คนแบบนี้ก็มีด้วย
มีมีทั้งไทยมีทั้งฝรั่งเลยเนาะ
ไม่เราเราคนคน
No beer no alcohol here ฮัลโหลเอียก่อน
กับข้าว
Grüß dich.
Oh, du nicht. Du bist aber gefragt.
Ja, ich bin nicht auf Arbeit. Hühner füttern wärst du gewesen.
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วอืมนี่นะคะร้านเขาสวยมาก เพื่อนคนไทยยังไม่มาเรารีบถ่ายก่อนเด่นไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนคนไทยมาเดี๋ยวมันสู้เขาไม่ได้
Freitag hin.
คนมันชอบสวย
Toll. Oder später dann, wenn es läuft, ja.